แม่เรียกหนูมีอะไรเหรอคะ พอดีว่าแม่ ได้ยินว่าลูกอะอยากจะเป็นนักร้องใช่ไหม ค่ะ หนูอยากจะเป็นนักร้องบ้าง อ๋อ พอดีนี่แม่เพิ่งไปตลาดมา แล้วแม่ได้ใบนี้มาเขาแจก ใบรับสมัครเป็นดารา สมัครใหม่ ได้รวดเร็ว จริงเหรอคะเนี่ย นี่มันวงที่หนูชอบด้วย ใช่จ้ะ บริษัท Little Pet Shop จะไปไหมอะลูก ไปค่ะแม่ขอบคุณมากเลยค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะแม่ จะจะจะรีบไปเถอะเดี๋ยวคนเต็ม <sighs> โอ้ยพี่หนูไม่มีเวลามาร้องให้พี่ฟังหรอก เพลงที่พี่คิดมาใหม่เนี่ย หนูก็ร้องได้นะ แต่ขอรอให้หนูกลับมาจากไปเที่ยวก่อนก็แล้วกัน เนี่ยมัน summer แล้วหนูก็อยากไปเที่ยวบ้างเหมือนกันนะพี่หนูไปแล้วค่ะ จะกลับมาตอนวันที่สิบหกนู่นนะ เฮ้ยเดี๋ยว ฉันสัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วแล้วใครจะมาร้องเรา เฮ้ย อ้าว หนูมีอะไรพี่กำลังเซ็งอยู่อย่าเพิ่งมายุ่งกันแล้วกัน พี่คะหนูจะมาสมัครเป็นนักร้องอะค่ะ อู้เยี่ยมเลย เสียงเธอดีไหมอะ ก็ไม่ได้ไม่ค่อยแน่ใจหรอกค่ะพี่ งั้นเหรอ อืม มามามา มาลองร้องเทส มาเทสเพลงที่พี่เพิ่งคิดค้นมาใหม่ ถ้าเธอร้องได้เพราะแล้วก็ อืม เธอจะได้ไปออกทีวี ออกทีวีพอฉันจะรับเธอเป็นดาวเป็นลูกศิษย์ฉันเลย ขอบคุณค่ะพี่ มามาตามมา ถ้าเธอร้องเพราะถูกใจฉัน ฉันก็จะให้เธอเป็นนักร้องนะ ตามมา ดีจังเลย โอเค เธอพอจำเนื้อเพลงได้ไหม พอจำได้อยู่ค่ะ โอเค ใส่หูฟังให้ดี อืม ร้องดังเลยนะไม่ต้องอาย ค่ะพี่ อ่ะ มา เริ่มร้องเลย
Just when you think that it will never get you, it comes and throws a lightning bolt right at you. Before you know it, now your pulse starts racing, and now your blood is running hot like crazy. Oh, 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 oh. Give it everything, everything.
And now you got. Oh, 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 oh.
โอเคเธอร้องได้เยี่ยมมาก
Got everything, everything.
หยุดร้องได้แล้วล่ะ ค่ะพี่ เป็นไงบ้างอะคะ เสียงของเธอนั้นดีมาก ดีสุดๆแล้วล่ะ ขอบคุณค่ะพี่ สรุปคือ ก็ฉันสัญญาท่านผู้ชมไว้แล้ว ก็ฉันจะให้เวลาไปซ้อมห้าวันนะ ก็ไปจำมานะ เดี๋ยวฉันจะให้ถ่ายลงเลย ขอบคุณค่ะพี่ สรุปรับหนูแล้วใช่ไหมคะ ฉันรับเธอมาเข้าวงการนี้แล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ เธอร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว งั้นพี่กลับกันนะ สวัสดีค่ะ yes ในที่สุดฉันก็จะได้เป็นนักร้องแล้ว นักร้องนักร้องร้อง ต้องไปเตรียมบทมาห้าวัน พร้อม ไปซ้อมมาเอาล่ะ ฉันบอกเธอแล้วว่าให้เวลามาห้าวัน ตอนตอนนี้ห้าวันแล้ว เธอจำได้หมดหรือยัง ได้หมดแล้วค่ะพี่ โอเค งั้นก็ดี เตรียมขึ้นไปข้างบนเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง